บอกเลยว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ โดยเฉพาะเวลาจะจ้างใครมาเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะมาเป็นแม่บ้าน เป็นคนขับรถ เป็นคนสวนคุณผู้ชมต้องตรวจสอบประวัติให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เลยออกมาเตือนภัยบอกว่า
ครับ
อย่าเป็นแบบเขาเลยก่อนจะจ้างใครเนี่ยดูให้ดีๆก่อนนะคะ
อืม
พยายามสอบประวัติเขาในอดีตเคยทำอะไรมาบ้าง เป็นคนบ้านไหนชื่อเสียงเรียงนามเป็นใคร งานนี้โดนยกเขาไปศูนย์ทรัพย์สินกว่าสามล้านบาทเลยค่ะ
โอ้โฮไม่ใช่น้อย ๆ เลยนะ
เออแล้วทำไมถึงกล้าขโมยไปขนาดนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมเจ้าของทรัพย์สินหรือว่าผู้เสียหายคนนี้อายุห้าสิบหกปีแล้วเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านเจริญนครค่ะก็ติดต่อมาที่ทีมข่าวของเราบอกว่าเขาเนี่ยอัดอั้นตันใจมาก
ครับ อืม
ทีมข่าวก็เลยนัดแนะ เดี๋ยวมาพูดคุยสัมภาษณ์กันหน่อยให้พี่เล่าเรื่องราวเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้รู้ค่ะเขาบอกว่าเขาเก็บทรัพย์สินมีค่าเอาไว้ที่คอนโดมิเนียมก็คือคอนโดแห่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่แล้วถูกลูกจ้าง ยกเขาไปจนเกลี้ยงเลยรวมกว่าสามล้านบาท
โอ้โฮ เยอะมากนะ สามล้าน เนี่ย
เยอะสิ
เอาอะไรไปบ้างเนี่ย
เยอะมากแล้วคืออะไรหายไปบ้างใช่ไหมพี่เจตสงสัยนะก็คือที่หายไปเนี่ยค่ะมีตั้งแต่พวกสร้อยคอทองคำ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยสร้อยคอทองคำทองคำบาทละเท่าไหร่
โอ้โฮห้าม
ทะลุห้าหมื่นไปแล้วนะเนี่ยค่ะมีสร้อยข้อมือเพชรแหวนนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนม
เออ อืม
หายไปหมดเลยค่ะ
เกลี้ยงเลยอะ
อืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ปลายเดือนเดียวกันตำรวจเนี่ยเขาก็ตามจับกุมตัวคนก่อเหตุได้ชื่อว่านายไบรท์ค่ะความจริงนายไบรท์เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาทำงานเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเองแต่ว่าคารมดี
อืม
พูดจาเป็นอยู่เป็น
ครับ อืม
ก็เลยได้รับความไว้วางใจจากทางผู้เสียหายนะคะให้ขับรถเก๋งส่วนตัวไปจอดที่คอนโดมิเนียม เป็นโอกาสที่ทำให้นายไบรท์เนี่ยเห็นช่องแอบใช้กุญแจที่อยู่ในรถอะค่ะไปไขห้องในคอนโดหรือค้นทรัพย์สินเอาไปหลายรายการเลยหลักๆก็อย่างที่เล่าไปพวกสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือเพชรแหวนนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมนะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุมาได้ก็จริง
อา
แต่ทรัพย์สินเนี่ยอยู่ไม่ครบแล้วนะคะ
นั่นไง กำลังจะถามเลย
อยู่ไม่ครบแล้ว
เออ
พอได้ไปปุ๊บเอาไปเปลี่ยนสภาพไปขายเป็นเงิน
อืม
นะคะเอาไปซื้อรถเบนซ์มือสอง
โอ้โฮ
อุ้ยไปซื้อรถเบนซ์มือสองมาขับจะเอาไปอวดใครหรือเปล่า
เออ
แล้วบางส่วนเอาไปทำอะไรรู้ไหมไปทำศัลยกรรมความงาม
อืม อ้าว เหรอ
อยากหล่ออยากดูดี
ไปอัปหน้าอีก
อยากมีรถเบนซ์ขับ
อ้าว เหรอ
เออผู้เสียหายบอกเขาอึดอัดมากอัดอั้นตันใจค่ะรู้ทั้งรู้ว่าทรัพย์สินเนี่ยถูกนำไปขายที่ไหนแต่ว่าตำรวจตามคืนมาให้ไม่ได้ทำไมล่ะฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
มีนาฬิกานะครับอีกสองเรือนนะครับราโด แล้วก็โอริส แล้วก็พระพุทธินัทเลี่ยมทองนะครับ แล้วไฉชิ้นเอียเลี่ยมทอง ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าไปขายที่คลังปากน้ำส่วนนาฬิกาเอาไปขายที่ ปากซอยยี่สิบเก้าเป็นที่ซื้อขาย รัชดายี่สิบเก้านะครับ
แล้วทางตำรวจเขารู้จุดที่อ่าคนร้ายเอาไปขายแล้วเขาติดตามทรัพย์สินยังไงบ้างให้ให้การต่อเรายังไงบ้างครับว่าทำไมตามไม่ได้
เขาบอกว่าอย่างอย่างนาฬิกาเขาบอกว่าตามไม่ได้แล้วอย่างทองนี่เขาไปขายที่เอ่อบิ๊กซี เขารับสารภาพทองไปขายบิ๊กซี เทพารักษ์นะครับ แล้วก็ ผู้ต้องหาก็มาซื้อมาซื้อรถรถต่อรถเบนซ์ ต่ออีกสามแสนสองไปขายทองได้ห้าแสนกว่าผู้ผู้ต้องหารับสารภาพ
โอ้นี่เห็นใจเลยนะคะของหายไปขนาดนั้นน่ะโอ้โหนี่ขนาดเรารู้สึกแบบเงินหายเล็กๆน้อยๆยังรู้สึกเครียดเลยแล้ววันนี้ขายหายไปมูลค่ารวมกว่าสามล้านบาทเลยคนร้ายจับตัวได้ก็จริงตำรวจจับได้แต่ทรัพย์สินน่ะได้คืนมาไม่ครบเพราะว่าอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันถูกแปลเปลี่ยนเป็นเงินไปแล้วเอาไปขายบ้างอะไรบ้างนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาก็อยากให้เรื่องราวของเขาเป็นอุทาหรณ์ค่ะไปถึงนายจ้างทุกคนเลยเวลาจะคิดจ้างใครตรวจสอบประวัติให้ดีๆเอาสำเนาบัตรประชาชนของเขามาเก็บไว้หน่อยเผื่อมันเกิดเหตุอะไรขึ้นเนาะก็จะได้ตามตัวได้แต่งานนี้ผู้เสียหายบอกแม้แต่ชื่อนามสกุลจริงของคนร้ายยังไม่รู้เลยตอนจ้างอ่ะเอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไป
อืม ครับ อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าไป
คุยกันยังไง
ก็ไม่รู้ว่าไปจ้างงานกันลักษณะไหน
ค่ะ ถูกต้อง
เออ ถ้าจ้างงานแบบนี้ผ่านคนรู้จักใครแนะนำมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าผ่านบริษัทจ้างงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อ๋อ ยังไงก็ฝากหน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นบทเรียนอุทาหรณ์เนาะ
ใช่ค่ะก็มาเตือนกันเนาะ
เออใครจะไปคิดว่า ออกลายสักขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart